ขั้นตอนติดตั้งแอปพลิเคชัน THLive สำหรับระบบ iOS สิบเจ็ด ขึ้นไปนะคะ และทุกครั้งที่ดาวน์โหลดแอป จะต้องเปิดผ่านเบราว์เซอร์ Safari ค่ะ หากกดลิงก์แล้วไม่เด้งมา ให้ทำการคัดลอกลิงก์มาเปิดใน Safari แทนนะคะ จากนั้นกดดาวน์โหลดแอป และกดติดตั้ง กดอนุญาต ปิด ระบบจะแจ้งขึ้นมาว่าให้เราเปิดแอปตั้งค่า ทั่วไป วี พี เอ็น และการจัดการอุปกรณ์เพื่อติดตั้งไฟกำหนดค่าเองนะคะ ฉะนั้นเราเข้าแอปตั้งค่ากันเลยค่ะ กดไปที่ทั่วไปและเลื่อนหาคำว่าการจัดการ วี พี เอ็น และอุปกรณ์ จากนั้นกดติดตั้งโปรไฟล์ THLive นะคะ และใส่รหัสผ่านหน้าจอ กดติดตั้ง กดอนุญาต ปิด และทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทำจนกว่าจะมีตัวเลขนับถอยหลัง สามสิบ วิแบบนี้ค่ะ แต่ตัวเลขจะแสดงผลค้างที่ ยี่สิบเก้า วิ ก็รอสักครู่ก่อนนะคะ รอจนกว่ามันจะขึ้นว่ากำลังเตรียมและกดอนุญาตค่ะ จากนั้นกลับไปกดติดตั้งโปรไฟล์ THLive อีกครั้งนะคะ กดติดตั้งใบรับรอง กดเชื่อถือ กดเสร็จสิ้น กดติดตั้งขั้นตอนสุดท้าย จากนั้นรอนับถอยหลัง สิบ วิ รอแอปดาวน์โหลดติดตั้งเสร็จสิ้นค่ะ กดอนุญาตให้วาง หากไม่อยากพลาดไลฟ์สด วี เจ ที่คุณชื่นชอบ หรือโปรโมชั่นใหม่ๆ ให้เปิดแจ้งเตือนไว้ได้นะคะ และสำหรับวิธีสมัครสมาชิกแอปนะคะ ให้กดไปที่ลงทะเบียน จากนั้นกรอกเบอร์หรืออีเมลที่ต้องการสมัครได้เลยค่ะ คำแนะนำในการสมัครแอปนะคะ ให้ตั้งชื่อเล่นแบบไม่ซ้ำกับใครในแอป หากซ้ำจะสมัครไม่ผ่าน และตั้งรหัสผ่านแบบมีทั้งตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ ตัวเล็ก และตัวเลข รวมกันไม่เกิน สิบสอง ตัวค่ะ